สวัสดีครับ มา นี่ เห็ดกอครับ ที่เห็ดกอกันพี่น้อง เมื่อนั้นมาเอาก็บาวบอยช่วงบ่าย ได้แล้วครับ ห้อยคนเคลียร์ครับ มาที่หลังเพิ่น เคลียร์ไปแล้วพี่น้อง อุ้ย พี่น้องขอบคุณครับ แล้วห้อยเพิ่นเคลียร์ครับ ครับ
เกี่ยว
ดอกหนึงครับ
อาจารย์อยู่ไปครับ
โอ้
กับตำเจียวกะปิ
ดอกเห็ดงาม
กินแซ่บ
กอเห็ดกอครับ เห็ดกอแดงเห็ดกอแดง คนบ้าบอยกับคนขี้โน่นข้างเพิ่นครับ เห็ดทานดอกหนึงพี่น้อง อุ้ยดอกจุ่มๆเลยครับ ใส่อีกดอกหนึง เห็นอยู่บ่
บ่ได้เห็นหยังเห็นคนมันที่นู่นนี่ว่าหอยบ่ทันได้เห็นหัวจักดอกเลย
เห็ดทานเห็ดกอครับพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
เจอเห็ดทานบ่
เฮ็ดหยัง
เห็ดทาน
มันดัง เที่ยวเฮ็ดหยัง
พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ครับ นี่ โอ้ย
โอ้เฮ็ดหยังเฮ็ดโตสิหยังเที่ยวมาเที่ยว
นี่ครับ เห็ดกอครับ ใส่ เอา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 ลวด
สองดอกสองสามดอก
นี่นี่มาเอานี่มาทายเอานี่
ตรงก็มันที่นู่น สองดอก
โอ้ นี่ดอกนึงครับ
เห็นว่าเขาเคลียร์ใจ
นี่ อีกดอกนึงครับพี่น้อง อืม
เขาเคลียร์ใจ
เห็ดกอเห็ดกอ
นี่คือ
แก้แดงพี่น้อง นี่ครับ
นี่ไอ้ดอกนึง
บ่าวบอยเป็นผู้เคลียร์
ใช่
โอ้ย พี่น้องครับ ก็ครับ นี่ดอกนี้ครับ นี่ ครับ นี่ดอกนี้ครับโอ้คนเหยียบปีไป
เกียร์
นี่
โอ้ย
<laughs> ใหญ่ไปกับมัน คุณนะพี่น้อง
โอ้ดอกนึง
ให้ก็พี่น้อง
ครับ ครับพี่น้องลองดอกนี้ครับ โอ้ นะครับ เก็บหอมรอมริบครับพมาสาก็พี่น้องเพิ่นมาก่อน น้องเพิ่นมาก่อนครับ เข้ามาที่หลังเพิ่น เออ พี่น้องครับ นี่ มีโคนกันนี่ครับ
ใช้ดอกก็ได้ก็ใช่
นะครับ
อืม
อ้าว มาถูกมองพอดีพี่น้อง ฝุ่นฝุ่นฝุ่นฟังฝุ่นครับนี่อีกครับผม
อันนี้ตายแบบนี้นี่
พี่น้องครับ
นี่คือดอกนี้ก็
โอ้
โคนดอกนี้
แข็งแข็งเลยพี่น้องมึง
พี่ไอ้สองดอกสามดอกไอ้
บ้าบอยหาถ่ายอยู่
ไอ้ไอ้
นะครับพี่น้อง
อืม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 เออ
นี่ พี่น้องครับ
อืม
มันมันพี่น้อง เกี่ยวบังคักๆก่อน นี่พี่น้อง นี่ครับ
นี่
นี่ นี่บ้าบอยอย่าเปเลดเปเลยพี่น้อง
บ่เห็นไม่ได้
นี่
บ้าบอย
ฟัง
บ้าบอยอย่าเป
บ้าบอยขี่เรือขี่พวม ข้าจะไป
ปูน นี่ ได้พี่น้องได้ได้ได้
โอ้ยดอกนี่ จะมาหักไว้เถอะ
โอ้นี่ดิ ดอกนี่ โอ้ ดีทั้งคนแม่
โอ้ยจะมาหักไว้เถอะบ่อย
ครับเลยครับ เออ เห็นดอกหนึ่ง ฮะ ครับ อุ้ยดอกงามดอกงามเลยครับพี่น้อง นี่ ดอกงามเลยครับ
เที่ยวเขาหันบ่เห็น
ห้อยคนเคลียร์พี่น้อง มันเอาเฮ็ดกอครับโดยเฮ็ดกอเฮ็ดผงท่ามล่ะครับสิออกครับ นี่ มือนี้ได้อยู่ด้วยพี่น้องครับนี่ เฮ็ดทานก็ได้เฮ็ดกอก็ได้พี่น้องครับ นี่ดอกนึงครับนี่ ดอกตุ้มๆเลย
ใช่ ไอ้
คุณบ้าวบอยเห็นไว้ฟังหุ่นครับ จักดอก
ห้าดอก
หาดอก โอ้ เห็นพี่น้อง หาดอกหาดอก นี่ นี่ครับ อืม พี่น้อง หาดอกหาดอกบัง มีแต่ดอกงามๆครับ นี่
ใช่แล้วกูก็เหยียบ
เกือบเหยียบบ่
เจ๊แพ้เรายางขามมาเนี่ย
ย่างขามมัน ก็ย่างขามมันเขาก็มาเคลียร์นี่
เฮ้ยพี่น้อง เฮ้ย
นั่นสันตัวละคนเห่ามันจะหาเบิดอีก
เนาะเขาก็ขวมกายขวมเสียมเขาจะ
โอ้ยขนาดย่างสวนด้วยนี่
โอ้ยมีดกระบเดวมาพี่น้องครับ
บอยมัน สอง
นี่เหลือมาส่วนนั้นพอดีมันเห็น
อืม
นี่ครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง เห็ดกอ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  แม่ แม่ ครับ หา ขอเห็ดไข่ดอกหนึ่งมาหน่อยเก็บไปเถอะ ใช่
นี่ดิ
เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่เขียวครับพี่น้อง นะ อืม
อ๋อกินนู้น กินนู้นตัวนึง
เห็ดหยังพี่น้อง ใบไม้ต้นตูนนี่เห็ดหยังเออโอ้ เห็ดทานอุ้ยดอกเป็นไงเลยพี่น้องครับน่ะ อุ้ย ปาด เห็ดทานใหญ่ เห็ดทานพี่น้องเอาไปหนึ่ง นี่ดอกจูมันบ่ สร้างเกิดอยู่ดอกเดียวแท้ เนี่ย โอ้ยดอกสวยๆทั้งนั้นเลยดอกสวยๆทั้งนั้นเลย หาเห็ดได้กินเห็ดหาปลาได้กินปลา โอ้ย
มันเป็นร้อยมันเลย
โอ้ดอกตูมมัน ดอกตูมมันพี่น้อง ดอกตูมมันงามงามปล่อย เฮ็ดทานดอกตูมตูมมันนี่
เออคุณน่ะ
ทานครับ
เป็นร้อยห้าขาด
นี่ โอ้ย
คือถึงพันไง
เฮ็ดทานเฮ็ดงานเฮ็ดทานเนี่ย
เท่าไหร่ ครับ
นี่ทานนะครับ
ดอกนี้เอาอยู่มันนม
อยู่
อ่ะคุณ
พูนท้ายดอกนั่น
อาปาด นี่ของใหญ่ไผ่พ่อพี่น้อง เบิ่ง
แถวกินพูน
มันอยู่น้ำมักใบพอกนี่แหละนะไผ่
นั่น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  เดี๋ยวทางออกกัน
โซ่เนี่ย
โซ่ยิ้มแข็งเนี่ย
ดอกงาม
อายุน้ำขวดน้ำเลย
นี่ นี่ดอกนึงพี่น้อง ขามันใหญ่เนาะ
อืม
มันยังอ่อนๆเลยครับพี่น้องครับนี่
โอ้ยดอกนี้มัน
คุณอุ้ยแข็งเป๊ะๆเลย
เจ้าเอาดิ
น่ะ
ไปทานครับ เนี่ย แม่พี่น้อง งามๆครับ ทานโอ้ยเกือบแน่มาเห็นพี่น้องเอ้ย
ดันมาคุณดอกนึงข้างเครื่องคู่ งาม
มีดอกนึงพี่น้อง โอ
เที่ยแน่ปล่อย้
ย
ฮะ
เที่ยนี่
คุณดอกนึงข้างเครื่องคู่คุณอายงามๆ
นะ นะ
โอ้เต็มตาเลยพี่น้อง
เอา ดอกนี้คือผัดเที่ยนี่เอาไหม
โอ้ยมันกระเทาคือเจ้าของไงล่ะ นานบ่เทาเลยพี่น้อง
เฒ่าบ่เฒ่าก็บ่เอา
นี่ดอก
ระยะแล้วแคนพี่น้องระยะแล้วแคน
อยู่
ดอกดอกซ้ำเจ้าเอาหนึ่งพอดีเนาะ
เบิ่งหน้าไผ่
ยาให้เนาะ
เออดอกทำน้ำหยดนั่น
เบิ่ง
โซ่
เอาอยู่
ปาดพี่น้อง บางตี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 ครับ เขาก็กินได้ครับล่างล่าง
หนึ่ง
หนึ่ง ใส่เกลือ
จำแก้วสมๆ
ทำเจียมมากระดันเนาะ
อืม
ว้ายโอ้ยไผ่ละเหยียบนั่นเป๊ะเลยเป๊ะด้วยน่ะ
ใส่ ที่มีไผคันบ่แม่นข่อย
ไข่เห็ดไข่ดอกนึงไอ้สองดอก
โอ้
โอ
ยหยด้ อืมเอ้ย
ขาบักไงหนึ่ง
นี่
ไข่เห็ดไข่สองดอกไอ้
จะมาเหยียบคักเหยียบแน่สยด
<laughs> อย่าเป๊ะเลยเป๊ะ
โอ้ยดอกไงพ่อโดบ่ซอยกับ
เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่ก็ได้ เอ้ยเห็ดไข่แป้งนะข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งพี่น้องเห็ดข้าวแป้ง
อืมใช่กัน
ปลาเต็มตาพี่น้องครับ เต็มตาเลยครับ
เป็นเห็ดไข่นี่
เอากลับเลยครับพี่น้องครับ ที่นู่นก็ได้เฮ็ดก็ได้ครับพี่น้องครับ
อืม
ที่นู่นก็ได้เฮ็ดก็ได้
เกียดบัตรทำมาก
ครับทำเลย
เออ
เฮ็ดก็ได้เต็มตาครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ
ข้างเดินบ่นี่
ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
เขาได้อยู่ตัวจังหาสิ
เนี่ย
หลายกว่าหาสิบเดี๋ยวมึงกินโน่นหลาย
เฮ็ดทานเฮ็ดทานก็ได้เฮ็ดพุ่นน่ะดอกบาน
หลายหลาย
นี่ยังอ่ะ
ดอกบานครับพุ่นน่ะ
นี่ยังแน่นอน
ฮะ
ดอกบานสีหนึ่งครับหนึ่ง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 
เอาก็ว่าไป เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยี่โน่นวายไงก็แม่ยี่โน่นก่อนบ้านเฮา
แม่น
นี่
สิ
ดงน้องห่างตีใหญ่หรือหัวเทียง
เออ โลกหัวเสียงอีดวง
บานบานแต่ว่าบ่ทันได้เฒ่าแห้งครับพี่น้องกินได้
คนบ่หัวจักอีด่วน
อีดวงอีดวง
กินได้กินได้ครับ
โอ้
พูนมากันนั่น เจ้าหูจักมา มายานางที่บอก
โอ้
อันนี้เขาจะไปแกงใส่ก็ได้เฮ็ดดอกเดียว เพราะว่ามันนมข่อยเอาซื่อๆ
อุ้ย
ดอกเขาบ่ได้
เออดอกเขามาของกันเห็นอยู่กันให้ลูกเอา ดอกนึงซ้ำสิอย่าเป้
เห็ดทานเห็ด
หาเอาเบิดเนาะ
ทานใหญ่
โอ้ยจะมันเขาเสีย
เอาจักสิบ่ย่างจักอย่าง
คุณนะ ดอกบานดอกตูมครับ
ออกมานี่
ดอกบานดอกตูมเห็ดทานพี่น้องเอ้ย
มาไปหาหน่อไม้ ข่อยบ่ทันเรียกเขาเจ้า
คุณนะ
ไอ้ต้นโมเมีย
ข่อยข่อยกินอันขนมข่อยซื้อขนมให้เด็กหน่อยกินผู้ละก่อนดิ
ผลงานมือนี่ครับ
เห็นเขาว่าทีมเขาก็ออกมาแต่ในบ้านไปแก่เอาอันอันน่ะเอาเอาเอา
นี่
ได้ครับ
พวกใหม่
ผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี
โอ้เข้ามาแจกบ่
้
ของอันนี้
อันนี้ก็เห็ดกอแดงครับมือนี้
เออนั่นละ
อืม
เข้าไปเอา
อันนี้เห็ดทานครับ
ออกมาแล้วสิ
ออกมาเลยออกมาวันไหนนี่
นะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามฝากติดตามเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ครับพี่น้องฮอยดินถิ่นอีสานฮักแพงพี่น้องผมเบิดสุขุสุคน
เที่ยงบ่ล่ะ เอามาหยัง
ได้พ่ออยากพ่อกินพี่น้อง
โอ้เอาว่าบ่ให้มันไหลลงบ่
อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ
นะ